สวัสดีครับพี่น้องครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับแนวแสบแนวนัว กับบ่าวเดชโนนกกกอกสายแสบครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมา เยี่ยมมาชม มาซิมทุเรียนหมอนทอง เมืองปราจีนแซ่บๆครับ อยู่ถนนสามศูนย์สี่ มุ่งหน้า จังหวัดนครราชสีมาพิกัด หน้าอู่กิจเจริญยนต์อยู่ตรง อองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่าครับพี่น้องครับมาพาพี่น้องมาเยี่ยมมาชมไปเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องตามบ่าวเดชมา ครับพี่น้องครับมาตามบ่าวเดชมาครับตอนนี้ จุดพิกัด หนึ่งทุเรียนหมอนทองเกรดเอครับพี่น้องอยู่หน้าอูอยู่หน้าอู่กิจเจริญยนต์นะครับตรงข้ามกับ องค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่าเดี๋ยวพาพี่พาน้องมา เยี่ยมชมบรรยากาศมาเบิ่งบรรยากาศครับในการเลือกซื้อทุเรียน หมอนทองเกรดเอของหนึ่งทุเรียน ครับพี่น้องมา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 เยี่ยมมาชมตอนนี้ลูกค้ามาเลือกมาซื้อเอาไปแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเอาลูกค้ามาครับพี่น้องครับ เบิ่งพี่น้องมาอันนี้ทุเรียนหมอนทองเกรดเอครับของหนึ่งทุเรียนหมอนทองเกรดเอ ของแม่มามา มาซอยอุดหนุนไปจากโลครับนี่
พันกว่าบาท
พันกว่าบาทครับพี่น้องครับโอ้โห ของดีของแท้ หมอนทองทุเรียนเกรดเอครับพี่น้องครับพาพี่พาน้องมา ชิมนะครับมา กินทุเรียนหมอนทองปราจีนเกรดเอครับเอาขอบคุณครับ เอาพี่น้องครับแล้วนี่ลูกค้ากำลังมาเลือก เหลือบ่หลายพี่น้องครับเหลืออยู่บ่หลาย ตอนนี้ก็ เหลืออยู่ใน ตะกร้านี่ก็ประมาณ เอ่อสี่หาลูก บ่ทันสุกเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าตอนนี้ว่างอยู่ วางอยู่โพเดียมครับพี่น้องครับ จะมีให้เลือกมีให้พี่น้องได้มาจับมาจอง ให้ลูกค้าได้มาชิมครับ มาอีกแล้วครับพี่น้องมาอีกแล้วครับแนวแสบแนวนัวครับบ่าวเดชสายแสบ มื้อนี้บ่าวเดชพาพี่น้องพาพี่พาน้องมากินทุเรียนหมอนทอง หมอนทองทุเรียนหมอนทองปราจีนของแท้ครับพี่น้องครับมาพี่น้องลอง ตามบ่าวเดชมา โอ้ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เห็นบ่นี่พี่น้องมีหยัง เป็นหยังน้อนี่ครับอันนี้ทุเรียนหมอนทอง เกรดเอพรีเมียม ของปราจีนขนาดแท้ครับพี่น้องครับลูกนี้บ่าวเดชที่พาพี่พาน้องมาแสบมานัว มากินบักทุเรียน หมอนทองเกรดเอขนาดแท้ ลูกนี้บ่าวเดชสั่งไว้เป็นพิเศษครับพี่น้องครับคัดไว้ หกโล หกโลครึ่งมันบ่นี่แม่นบ่นี่หกโลครึ่งมันบ่ โอ้ยน้ำพัดแรงมือ ให้หกโลครึ่งใช่ไหม พี่น้องหกโลครึ่ง บ่าวเดชที่พาพี่พาเรามากินน้ำกันมาตามบ่าวเดชมา เอาละครับพี่น้องครับถึงวินาทีสำคัญครับ บ่าวเดช พาพี่พาน้องมาแสบมานัว กับทุเรียนหมอนทอง ปราจีนเกรดเอครับพี่น้องบ่าวเดชที่พาพี่พาน้องมาแสบมานัวกับบ่าวเดชเอารอลุ้นพี่น้องครับ หกโลห้าพี่น้องครับ บ่าวเดชที่กินสู่พี่สู่น้อง แซ่บแซ่บครับพี่น้องครับ ให้พี่ให้น้องมากินน้ำกัน เนื้อนี้ก็จะออก กรอบนอก แล้วก็นุ่มละมุนครับพี่น้องครับเพราะว่า ผู้ใดมักแข็ง บางคนลูกค้าที่มัก กรอบนอกแข็งนอกนุ่มใน แล้วก็บางลูกค้าก็ที่มัก ข้างนอกนุ่ม ข้างใน หวาน
ละมุน
หอมละมุนครับพี่น้องครับเดี๋ยวรุ่น ลูกนี้ครับ บ่าวเดชก็ที่สอบประมาณว่า พอกัดไปปั๊บเนี่ย เนื้อทุเรียนมันก็จะแบบ ช้ำในปาก ละลาย ในปากเลย นะครับ แข็งหลายบ่าวเดชว่ามันมัน ลูกนี้ผมว่าบ่าวเดชว่าสิ เข้าปากบ่าวเดชอยู่ครับลูกนี้ จะออก ข้างนอกออกนุ่มข้างใน นิ่มหวานนิดนึงบ่าวเดชที่มักแบบนี้ รอลุ้นพี่น้องครับ อันนี้ราชินี หมอนทองครับ ราชินีหมอนทอง เมืองปราจีนขนาดแท้ครับลูกนี้หกโลห้าครับพี่น้อง พี่น้อง เอ้ยทรมานจิตใจเบาเดียดเด้เนี่ยทำลายเงี้ยครับพี่น้องครับตอนท้ายไปน้ำนี่พอท่านได้กิน กินก็ยั่วยวนกินยั่วยวน ชวนให้หลงไหลเธอครับ แม่นางทุเรียนหมอนทอง อ่ะบ่าวเดช พาพี่พาน้องมาแสบมานัวรุ่นครับ พี่น้องครับตอนนี้ทาง พี่หนึ่งครับ พี่หนึ่งกำลังจัดเตรียม จัดเตรียมใส่ ใส่ถาดพี่น้องครับ จัดเตรียมใส่ถาด วางเลย เดี๋ยวผมถ่ายถอยรถ ป้าพี่น้องลุ้นรอลุ้นรอลุ้น
อะไร มีลูกสองแบบ แล้วก็ไม่บอกผมผมจะได้เอามา ก็ทำมาอะไรเมื่อเช้ายังลงรถไปมา ใส่ไอ้นั่นเสร็จแล้วก็เอาลงนอน
รุ่นพี่น้องรุ่นมานี่ภูที่สองครับลูกนี่ หกโลหามีทั้งเบิด ห้าภูเน้นๆยาวๆครับพี่น้องนี่ภูที่สองรอลุ้นพี่น้อง
อืมมันเป็นภูแฝดหรือเปล่า
อืม
ไม่ห้าม ไม่ต้องกินละ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ใช่
ไม่ห้าม
อ่าได้ได้ได้ บางทีในภูเดียวมันก็จะมีนิ่มนิดนึงหามนิดนึง อันนี้ภูแฝดแล้วนี่
ไม่แฝดแล้วเราเลยทำนู่นนะ
อ๋อ
จะโดนปูนี้
ภูที่สามครับพี่น้องครับรอลุ้นภูที่สาม เน้นๆครับ บ่าวเดชที่พาพี่พาน้องมากินแซ่บๆครับ บ่าวเดชสายแซ่บ ฝากพี่ฝากน้องติดตามครับ ติดตามเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวเดชนะ ปาดผู้นี่ไหม โอ้โห แกแล้วขึ้นมาใส่แดดให้หน่อย มาโดนให้โดนแดดอ่าพี่น้องครับโดนแดดเหลี่ยมมองมองว่ามัน ว่ามันหัว หัวนะ
หัวมัน
เออนึกว่าหัวมันครับพี่น้องครับ อันนี้ทุเรียนนะพี่น้องนะบ่เป็นมัน ไม่ใช่มันสำปะหลังนะลูกพี่ ทุเรียนนะพี่น้องนะ
หัวใหญ่
บ่เป็นมันสำปะหลังนะพี่น้องนะ
หัวใหญ่แล้วก็เปลือกบาง
เออภูใหญ่เปลือกบางพี่น้องครับนี่คือทุเรียนหมอนทองปลาจีนขนาดแท้ ปาดเจอผู้นี่ สุดยอดเลยวะ ไม่ธรรมดา อ้ายคักแท้เอา จัดเต็มเต็มพี่น้องครับ จัดเต็มเต็ม ปาดเอาไปจัดครับเอาละครับลูกค้ามาจากมาจากไหนลูกค้ามาจากไหนนะ ลูกค้ามาจากสระแก้วครับพี่น้องครับมาอุดหนุนสองลูก สองลูกนี่กิโลนะ อ่าเจ็ดโลแปดครับพี่น้องครับฝากพี่ฝากน้องกดติดตามฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังแรงใจละครับฝากพี่ฝากน้องอุดหนุนทุเรียนหมอนทองเกรดเอหนึ่งทุเรียนครับขอบคุณครับครับลูกค้ามาจากสระแก้วครับนำมาคุณภาพครับครับ ขอบคุณครับอ่ะมา